วันนี้ขอมาแนะนำแก้วน้ำที่เหมาะสำหรับการเดินทาง
เก็บได้ทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็น
ฝาเกลียวปิดสนิทเครื่องดื่มไม่หกออกมาอย่างแน่นอนก็คือแก้วน้ำสุญญากาศมินิมอล
นั่น
0.5 ลิตรจาก Seagull ดีไซน์มินิมอลพกพาสะดวก ดื่มง่ายไปได้ทุกที่
มีทั้งหมด 4 สีสามารถเลือกได้ตามความชอบ
สามารถเลือกสีที่ใช่ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยเรามาเตรียมเครื่องดื่มสำหรับออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรา
ใครชอบเป็นเครื่องดื่มอะไรก็สามารถทำได้ตามใจชอบเลย
เสร็จแล้วก็
ปิดฝาฝาเกลียวและจุกปิดสนิทน้ำไม่หกแน่นอน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในค่ะว่ามีน้ำอยู่เต็มแต่ว่าน้ำไม่หกทุกคนเห็นไหมคะ ลองคว่ำดูอีกทีดูนี่นะ ไม่หกจริงๆค่ะ และตรงนี้ดีไซน์มาดีมากเพราะมีฝาที่เปิดง่ายสามารถยกดื่มได้ทันที และมีดีไซน์ที่มินิมอลพกพาสะดวก ยกดื่มได้ง่ายไปได้ทุกที่ แค่เพียงมีแก้วน้ำสุญญากาศมินิมอล 0.5 ลิตรของ Seagull ติดรถเอาไว้ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ
ไว้
พร้อมดื่มตลอดเวลา ใครสนใจแก้วน้ำสุญญากาศมินิมอล
ใคร
0.5 ลิตรจาก Seagull สามารถกดดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ดีไซน์มินิมอลพกพาสะดวกดื่มง่ายไปได้ทุกที่